นี่ตรงนี้ก็มีลูก
ปูซาร่า เต่าปูซาร่า เต่าตัวใหญ่เบ้อเลย เต่าปูซาร่า ไม่มีลูกมันด้วยลูก มีลูกมันด้วย
เต่ามันซึ้ง
กินเต่า
เต่าซึ้งลูกมานี่
นี่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆดิลูก
บินเลยเต่าบินเลยลูก
นี่ อย่าจับนะอย่าจับนะ อย่าจับนะ กัดนะ
ว้าวแม่
ไปจับตรงนี้ได้เหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่จับ
พ่อเขาเขียนปากกาไว้ให้เลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยพ่อเขาบอกว่าห้ามจับเหรอ จะมันกัดเหรอ พ่อตัวนู้นเหรอสิ
แม่สนใจเต่าผสมพันธุ์กัน
ไปไปไป เอาไป
โน่ลูกเต่า
ป้าไปดูแพนกวินเร็ว
เฮ้ยเขาไม่ให้อาหาร
นี่ไงจำได้แล้วลานโล่งๆ